กับหมาเนาะเอากับเมืองเนี่ยนะครับนะ หมาที่ เปิ่งเปิ่งมาหาความปลอดภัยอยู่นั่นแหละ
ครับ
ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอดอกคำใต้เนาะ ก็ช่วงเจ้า วันเสาร์ประมาณช่วงเวลา ตีห้าครึ่งถึงถึงหกโมงเนี่ยนะครับก็ ไอ้รปภ.ของเขานะครับก็ เห็น
ครับ
เห็นว่าหมูกับหมามาด้วยกันนะครับมาด้วยกันอยู่หน้าหมาอยู่ที่หน้าประตูของของสำนักงานการไฟฟ้าดอกคำใต้เขาเนี่ยนะครับเปิดคือสองตัวนี้เข้ามาเพราะมันจะมีความสนิทสนมกันนะ
ครับ ครับ
เข้ามากันด้องแดงด้องแดงเนาะแล้วก็ ก็เอามา เพื่ออาหารเพื่ออย่าง อาจจะมีเจ้าของอย่างมาติดตามเลยนะครับเพราะว่าก็คงจะบอกไก่แหละนะ
อืมครับ ครับ
อันที่มันรุดไม้เนี่ยนะครับ ก็ จนสายนะครับจนสายก็ ทำการประชาสัมพันธ์ไปในกลุ่มนะครับ
ครับ
ในกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซบุ๊กของดอกคำใต้ที่เขามี connection อยู่นะครับ
ครับ
ว่า ถ้าใครเป็นเจ้าของก็สามารถเตรียมมารับได้ดีการไฟฟ้าดอกคำใต้นี่เนาะ บายบายสักน้อยนะครับก็มีเจ้าของมาติดต่อที่สำนักงานนี้
อืม
ไป <coughs> ป้าเบิ่นไปรับนะครับไปรับเอา หมูกับหมาเนี่ย แต่ตอนนี้ก็ เอาเจ้าของก็รับคืนไปอยู่กับเปิ่นแล้วนะครับ
ครับ ครับ